คดีเก่าๆคนเก่าๆอย่างท่านนี้ฮะดร.อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสมุกดาหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาโพสต์เลยนะฮะบอกว่านี่แหละเวรกรรมมีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่เห็นไหมฮะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอถามว่าดร.อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์นี่เป็นใคร ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นไหมฮะคดีข้าพเจ้าถูกกล่าวหาเรียกรับเงินนายศักดา5 ล้านบาทนายศรีสุวรรณเป็นผู้ร้องก่อนที่นายศรีสุวรรณจะถูกจับในข้อหาเรียกรับเงินอธิบดีกรมการข้าวแล้วก็บอกเวรกรรมมีจริงทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามกับทางดร.อนุรักษ์นะครับเจ้าตัวเล่าให้ฟังครับส่วนตัวเนี่ยเคยถูกคุณศรีสุวรรณร้องเรียนจนทำให้ถูกปลดจากตำแหน่งสสแล้วก็ถูกดำเนินคดีซึ่งย้อนกลับไปเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี 63 ครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณอนุรักษ์มีตำแหน่งทางการเมืองครับเป็นคณะอนุกรรมาธิการงบประมาณกลางมีหน้าที่ในการอนุมัติงบประมาณต่างๆตามหน้าจอนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีงบประมาณเข้ามาจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล แต่จากการตรวจสอบพบว่างบตัวนั้นถูกใช้แพงเกินจริงไม่มีการนำเสนอแบบแปลนการก่อสร้างการใช้งบต่างๆก็เลยไม่ได้อนุมัติงบประมาณก้อนนั้นแต่ต่อมาครับ5 สิงหาคม 63 คุณศักดาซึ่งเป็นอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในขณะนั้นออกมาแฉกลางที่ประชุมพิจารณางบประมาณว่ามีคณะอนุกรรมาธิการงบประมาณกลางคนหนึ่งตบทรัพย์เขา5 ล้านบาท คนที่เข้าร่วมประชุมก็เลยบอกให้คุณศักดาเนี่ยออกมาแถลงข่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าตกลงแล้วหมายถึงใครมีการตบทรัพย์จริงไหม แต่คุณศักดาไม่แถลงข่าวแต่กลับไปพูดกับคนอื่นๆว่าพูดไปอย่างนั้นแหละ
ประมาณปีเดียวนะครับ
แท้จริงแล้วเนี่ยไม่มีการตบทรัพย์ใดๆทั้งสิ้น
แต่ว่าถ้าทำงานไม่เสร็จเนี่ยสามารถขยายได้ 2ครั้ง
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งของคุณอนุรักษ์นะฮะ
ครั้งละ6 เดือน
ซึ่งแม้จะพูดไปแบบนั้น
นะครับ พรบงบประมาณปี 61เนี่ย
สุดท้ายครับ 10 สิงหาคม
ใช้ปี 61ปีนี้ปี 63 เป็นปีแรกที่เงินจะพับ
63 คุณศรีสุวรรณจรรยากลับไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อปปช.
นะครับผมเข้าใจนะครับว่าการออกกฎหมายกสนชในตอนนั้นเนี่ย
ว่าคุณอนุรักษ์เนี่ย ไปตบทรัพย์คุณศักดา ทั้งที่มันไม่เป็นความจริง
ออกมาเพื่อจะ แก้ปัญหาเรื่องเงินค้างคอก
สุดท้ายนะฮะก็เลยหลุดออกจากตำแหน่งสส
แต่พอแก้ปัญหาเงินค้างคอกแล้วเนี่ยมันจะเกิดก
แล้วตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางดร.
รณีภัยพิบัติต่างๆซึ่งผมกราบเรียนว่างบภัยพิบัติกับภัยแล้งเหล่านี้เนี่ย
อนุรักษ์ก็บอกว่า ทุกข์ใจมากครับ เพราะต้องต่อสู้คดีเสื่อมเสียชื่อเสียงของวงตระกูล
เขาโจทย์กันเป็นตัวแรกว่า
บ่ายวันนี้ตัวเขาเองเนี่ยต้องไปขึ้นศาลในคดีที่ต่อเนื่องกับคดีนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเขายื่นฟ้องคุณศักดาและเลขาธิการปปช.
มีการเรียกรับเงิน 30% บ้าง 40% บ้าง นะครับท่าน ผมได้ดู เกี่ยวกับเรื่องนายศรีสุวรรณจรรยาถูกตำรวจจับกุม
เอาไว้ ซึ่งดร. อนุรักษ์เชื่อว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียว
ในข้อหาเรียกรับเงิน อธิบดีกรมการข้าว 3 ล้านบาท
แต่ว่าร่วมกับคนอื่นๆโดยเฉพาะหน่วยงานที่คุณศรีสุวรรณ
ผมเรียนว่าในคดีผม
ชอบไปร้องเรียนบ่อยๆไม่รู้หมายถึงหน่วยไหนนะฮะ
ก็เช่นเดียว นายศรีสุวรรณเป็นผู้ร้องเรียน
และ เชื่อว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ย
นะครับ
ได้เงินจากคุณศักดาในการให้มาร้องเรียนนะครับฟังเสียงดร.อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ครับ
ขบวนการพวกนี้มันไม่ธรรมดาไอ้ในคดีผมเนี่ยมันอาจจะเป็นได้ที่นายศรีสุวรรณได้เงินจากนายศักดาแล้วก็มาเหยียบซ้ำผมเมื่อไม่ให้ตรวจสอบ การใช้งบประมาณแผ่นดินมันเป็นกระบวนการครับไม่ใช่ศรีสุวรรณทำได้คนเดียว มันต้องมีคนร่วมครอบครัวเราเดือดร้อนหมดเสียหายชื่อเสียงวงตระกูลหมดผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมโดนกลั่นแกล้งขนาดนี้สั่งจำคุก6 ปีแล้วเนี่ยและคนอื่นจะสู้มันไหวเหรอ
<laughs> เนี่ยฮะนี่ก็คือมุมของดร.อนุรักษ์นะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตั้งแต่เขาถูกดำเนินคดีเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องนายศรีสุวรรณจรรยาถูกตำรวจจับกุม
ก็ได้ตั้งมูลนิธิตั้งปณิธานนท์ขึ้นมา
ในข้อหาเรียกรับเงิน
เพื่อตรวจสอบการใช้งบประมาณแผ่นดินและช่วยเหลือคนที่ถูกกลั่นแกล้งจากเจ้าหน้าที่รัฐแบบเขาเนี่ยแหละฮะ
อธิบดีกรมการข้าว 3 ล้านบาท ผมเรียนว่าในคดีผม
การที่คุณศรีสุวรรณถูกจับในครั้งนี้ก็ย้ำอีกรอบ
ก็เช่นเดียวกัน นายศรีสุวรรณเป็นผู้ร้องเรียน
ฝั่งของคุณอนุรักษ์เชื่อว่าเป็นกรรมตามสนองนะฮะแต่ไม่อยากให้จบเพียงเท่านี้
นะครับ แล้วก็
ค่ะ
อยากให้ขยายผลไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกด้วยนะครับ
ค่ะอ้าวอีกท่านหนึ่งที่ต้องออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่ามีชื่อที่ถูกนำไปอ้างด้วยก็คือสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากก้าวไกลนะคะซึ่งสสเท้งเนี่ยเป็นกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ถูกเอาไปอ้างในทำนองว่าเรียกเงินมาเนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมานี้ไม่ใช่เวทีที่พวกผม
เดี๋ยวจะได้ไปเคลียร์ไม่งั้นเดี๋ยวสสเท้งเอาตายเลย
จะมาทำลายล้างท่าน
ใช
คือเหมือนกับ่ว่ายกก้าวไกลเนี่ยมาอ้างเลย
แต่เป็นเวทีที่พวกผมมาซ้อมมือเพื่อเอาชนะท่านครับ
จะได้เคลียร์ได้ไม่งั้นเดี๋ยวถูกเขาตรวจสอบนะ
พวกเราจะเอาชนะท่าน
ไม่งั้นหนักกว่านี้นะ
หนักกว่านี้นะ
จ่ายมาก่อนเรื่องจะได้ไม่ถึงประธานกรรมาธิการก็คือสสเท้ง
ใช่ทีนี้ล่าสุดสสเท้งเลยต้องออกมาชี้แจงและเปิดแชทเหมือนกันว่าเอ๊ะมันก็มีเงื่อนงำอะไรแปลกๆในการมาร้องเรียนของคนกลุ่มนี้ Facebook ของสสเท้งนะคะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้โพสต์ระบุข้อเท็จจริงและข้อมูลเพิ่มเติมกรณีที่ตัวเองถูกพาดพิงในคดีที่ปปป.ไปจับกุมนักร้องฐานตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าว โดยบอกว่าเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมปีที่แล้วนะคะนายสสาราและนายจอจานเนี่ยมายื่นหนังสือร้องเรียนต่อกรรมาธิการติดตามงบขอให้ตรวจสอบการใช้งบกรมฝนหลวงและการบินเกษตรอันนี้จริงๆก็คือไม่ใช่กรมการข้าวนะเป็นกรมฝนหลวงซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวถัดมาอีก1วัน 21 ธันวาคมคณะกรรมาธิการก็นำเรื่องร้องเรียนเข้าที่ประชุมและได้รับทราบถึงหนังสือร้องเรียนซึ่งก็เป็นไปตามกระบวนการปกตินะคะแต่เรื่องของกรมฝนหลวงปัจจุบันยังไม่ถูกบรรจุเป็นวาระพิจารณาเลย
ครับ
เนื่องจากอยู่ระหว่างตรวจสอบหามูลเหตุข้อเท็จจริง เหตุผลตรงนี้สำคัญว่าร้องมาแล้วทำไมยังไม่บรรจุเรื่องนี้ก็เพราะว่าก่อนจะมีการยื่นหนังสือข้อร้องเรียนเนี่ยนะคะ
3 วันที่ผ่านมานี้ไม่ใช่เวทีที่พวกผม จะมาทำลายล้างท่าน แต่เป็นเวทีที่พวกผมมาซ้อมมือเพื่อเอาชนะท่านครับ
นายจอจานเนี่ย โทรศัพท์มาหา
พวกเราจะเอาชนะท่านด้วยการทำงานที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพ
ขอให้สสเท้งเนี่ย ลงไปรับหนังสือร้องเรียนด้วยตัวเอง
และด้วยข้อเสนอใน
ครับ
สสเท้งก็ปฏิเสธไปเพราะว่าตอนนั้นติดภารกิจอยู่นะคะ
การบริหารประเทศที่ดีกว่า พวกเราจะเอาชนะท่านด้วยการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ทำงานอย่างเข้าใจปัญหาและรู้
แต่มันแปลกๆตรงที่ยังพบมีความพยายามต้องการให้เป็นกรรมาธิการจากพรรคก้าวไกลเป็นตัวแทนลงไปรับหนังสือเท่านั้นต้องก้าวไกลเท่านั้น
อืม
พร้อมทั้งมีการอ้างถึงรัฐมนตรีช่วยท่านหนึ่งว่าเป็นคนส่งข้อมูลนี้มาให้เพื่อขอให้กรรมาธิการช่วยตรวจสอบซึ่งสสเท้งเขาก็ไม่ได้เชื่อทันทีอ่ะเขาตรวจสอบย้อนกลับไปเลยค่ะว่าเอาตกลงเนี่ยรัฐมนตรีช่วยส่งเรื่องมาเองจริงไหมแต่ยังไม่ได้รับการยืนยันใดๆกลับมานะคะสรุปก็คือว่าเหตุการณ์เนี่ยทำให้รู้สึกถึงข้อพิรุธว่า 1. ถ้าเป็นเรื่องที่มาจากรัฐมนตรีช่วยจริงทำไมรัฐมนตรีช่วยท่านเนี้ยเขาไม่ฝากเรื่องผ่านสสในพรรคเดียวกันของท่านเนี่ย
อืม ครับ
มาเองเพราะสสในพรรคของรัฐมนตรีช่วยก็อยู่ในกรรมาธิการชุดนี้เหมือนกันทำไมต้องไปฝากจอจาน
อืม ครับ
2เหตุใดเนี่ย ตัวสสเท้งจึงไม่ได้รับการยืนยันกลับมาหลังสอบถามผ่านสสร่วมพรรคเดียวกันกับรัฐมนตรีช่วยที่ถูกอ้างถึงว่าตกลงใช่ไหมรัฐมนตรีส่งเรื่องนี้มาเองจริงไหมและข้อที่3ก็คือเหตุใดจึงมีการคะยั้นคะยอว่าต้องเป็นสสจากก้าวไกลเท่านั้นที่จะลงไปรับหนังสือร้องเรียนเรื่องนี้แทนเนี่ยค่ะสุดท้ายสสเท้งบอกว่าขอปฏิเสธถึงข้อกล่าวอ้างใดๆที่มีการกล่าวอ้างว่าในแชทไลน์บุคคลผู้นั้นผู้นี้มาเคลียร์กับสสเท้งได้สามารถขอให้หยุดการดำเนินการในชั้นกรรมาธิการได้สสเท้งบอกว่าตัวเองพร้อมจะให้ความร่วมมือในการเข้าให้การและให้ข้อเท็จจริงกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
เพื่อทำความจริงให้ปรากฏเพราะฉะนั้นยืนยันก่อนสสเท้งประธานกรรมาธิการตรวจสอบการบริหารงบของสภาผู้แทนราษฎร ไม่เกี่ยวข้องด้วยก่อนแล้วก็ไอ้ส่วนที่ร้องเข้ามาอันนั้นเป็นกรมฝนหลวงแล้วตอนนี้งานจะไปงอกที่กรมฝนหลวงนิดนึงคือเรื่องกรมฝนหลวงจริงๆมันเคลียร์ได้ในระดับหนึ่งว่างบมันไปตรงไหนยังไงแล้วแต่ก็จะมีการตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยแล้วกรมฝนหลวงตั้งงบแบบนี้หรอ
ครับ อืม ใช่ฮะตอนนี้อธิบดีกรมฝนหลวงเนี่ยโดนพาดพิง
ก็โดนพาดพิงไปอีกท่านหนึ่งอันนี้ก็ให้ความเป็นธรรมด้วยนะ
นะฮะ ใช่ใช่
แต่ว่าเรื่องเนี่ยแม้จะร้องเรียนเข้ามาแต่ยังไม่ได้มีการนำมาบรรจุเข้าวาระการพิจารณาเลยนะคะต
ครั้บ
องบอกแบบนี้ก่อน
ตอนนี้คือเรื่องมันก็กระจายออกไปเยอะมีตัวละครใหม่ๆเนี่ยผุดขึ้นมาเราก็ต้องแยกให้ชัดนะฮะว่าใครเกี่ยวใครไม่เกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
หรือใครคิดว่าเกี่ยวและถูกพาดพิงก็ชี้แจงได้
ค่ะ
เราเองก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะครับคุณผู้ชมครับ